คิดไหมไม่ต้องกลัวนะ ถ้าขับไม่ได้ก็แค่ตกมาตาย
โอ้ยนี่ไงว้าว Holy shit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  หยุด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 มึงหยุดมึงหยุด ว้าย
เฮ้
ลงลงลง
ยได้
ลงกูจะลงกูนะ
บินออกไปแล้ว
ไปไหนไปไหนเข้าป่าไป จอดในป่าก็ได้อะ อุ้ยอันไหนดีอ่ะดุยๆเราขับเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ดีวะ
อันแรกก่อนมันมีเครื่องเดียวไม่ใช่เหรอ
เราเล่นเครื่องเล็กก่อน
เอาเหรอเอาเครื่องเล็กก่อนเนาะนี่ไง Classic Cessna เหรอใช่ไหม Classic Cessna
ใช่ใช่
15152 โอเค
เครื่องบิน ไม่มีผู้โดยสารนะ
Basic Control <laughs> เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะพี่คะ เราจะมาดูกันว่าคอมจะระเบิดไหมเพราะเรายังไม่ได้ test อะไรเลยนะคะ
เกมอะไรน่าเล่นจัง
เกมนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณธนัชชัยธนกุลนะคะที่ซื้อให้นะคะทุกคนพูดพร้อมกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จริงๆมันซื้อให้มันอยากเล่นเองอยากเล่นเอง
จำใส่กะโหลกไว้นะ
เฮ้ย โอ้โหแรงอยู่นะ
เลยเหรอ
เฮ้ย แรงอยู่นะ
นี่คิดไหมต้องบวชให้แล้วนะ
โอ้อีนี่คือบวชให้แล้วอะเอาจริง
เต๋าเรายังไม่ได้ซื้อชุดแอร์เลยอ่ะมีช่อง
มึงสิกระทายมึงสิกระทาย มึงสิกระทาย มึงกระทาย
ใครเป็นกระเทยขอบคุณค่ะขอบคุณนะอย่าเพิ่งนะแป๊บนึงเราลืมเอาแชทขึ้นมาเอ้ย donate ขึ้นมา
Over Sedona today.
อ๋อนี่ไงโอ้ สวยมาก
ใช้ชะโงกไปชะโงกมา
เล่นๆอยู่เลยเห็นควันนี้ไม่ใช่ควันเครื่องบินนะ
ควันคอม
ควันคอม ไม่ทำไมมันมีคอมไม่ทำไมมันมีควันวะมึงช่วยดูหน่อยอ๋อในซูม
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ทำไมไม่หันรอบโหได้รอบเลยเหรอ
ใช่หมุนรอบเลยนี่ไง
โอ้สวยจังสวยจัง
ชีวิตจริงก็คือ
เล็ก
ชีวิตจริงก็คือ
หันคอหันคอ รับบท Coffee or Tea
เราก็คือหมุนแบบควงสว่าน
โอ้ยโคตรสว่าง
คิดไหมไม่ต้องกลัวนะ ถ้าขับไม่ได้ก็แค่ตกมาตาย
โอ้ยนี่ไงว้าว
เบา
ว้าวอะไรอะไรอะ
มันดิ่งอยู่นะ
เอาแล้วดิ่งแล้ว
อะไรอะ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  โอเค
กดแล้วแผ่นสี่มันจะมีแค่ปุ่มไม่เชิดหัว
โอเคโอเคมันไม่สอนเลยปุ่มเชิดหัวขึ้นทันทีอ่ะ
อันนี้เชิดไป
เมารู้สึกเมา
And watch the plane's nose skew to either side.
โอ้ยสัตว์ดอกเนี่ยอะไรอยู่นี่มันก็ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
บินผ่านโผล่เวอร์
กูสมัครมาเป็นแอร์กูไม่ได้มาเป็นนักบิน
Rolling too high.
มึงเออชนไปก่อนเออไปเออ
โอ้
ว้าย restart เลย
You crash.
โอ้ย you crash ไปเลย
สงสารน้องเขานะคะ
โอ้โห ยากชิบหาย เอาละมึงอันนี้แหละมันแน่
Take off แล้วก็แรงรักษาระดับลง
ว้าย55
โอ้โห
ต้องเร่งเครื่องต้องเร่งเครื่องให้ได้อ่ะโอเค
เขาเรียกเป็นหน่วยเป็นอะไรน็อตปะ
น็อต
น็อตค่ะน็อต
ต้องได้55น็อตใช่ปะคือไม่เคยใช้ไม่ชอบหน่วยที่เป็นหน่วยแบบหน่วยน็อตอะไรอย่างเงี้ยเลยชอบหน่วยที่เป็นแบบเมทริกสากลน่ะ
ATS คือน็อตจริงๆ
แต่ว่าถ้าเป็นเรือกับมันจะต่างกับบน
There's an old saying I like.
ต่างกับบนบก
A mile of road will take you a mile. A mile of runway
หนึ่งน็อต เท่ากับ
Will take you anywhere โอ้โห
กิโลเมตร
พี่เจ้ครับพูดดีจัง
Isn't hard, but there are a few key points to remember.
คือเครื่องบินเขาใช้สากลไง
First, we always take off into the wind.
ทุก ประเทศมันต้อง
Turn off your parking brake เอ้า Control num delete อ๋อ num delete เหรอ
อ๋อ
โอเค ต้องใช้ num delete
เอาเบรกออกก่อน
เอาเบรกมือออก
โอเค เอาเบรกมือออก แล้วก็ align aircraft in the center of the runway
เออ
โอ้
เอาแรงไปแล้ว
นำศูนย์นำศูนย์อะไรอ่ะ ไปไหนอ่ะอ้าอ้าไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะเอออะไรวะ
ออกลานบินไปเลย
แค่เหยียบคันเร่งก็เจ๊งเลย
ครั้งแรกก็เป็นอย่างนี้แหละเออทำไงอ่ะเนี่ย เครื่องมันเลี้ยวไปเองด้วยเนี่ย
น้ำสูตรกับ enter มันเลี้ยวให้ปะ
แล้วเราต้องไปเลี้ยวอีกฝั่งวะ
อ๋อใช่ใช่นี่ไงด้วยเออ
ไปตามเส้นเหลืองนะ
โอ้ยกระแหลกตุกกระลุกติกระเบิดหรือเปล่าเนี่ยโอเคโอเคโอเคค้างค้างค้าง
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคจะดับเครื่องก่อนไหมไปเครื่องไหลไปก่อน
โอเคกลางละอ่ะโอเค
All right, let's do this. Apply full power and I'll
Holy shit, holy shit, holy shit, holy shit หยุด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 มึงหยุดมึงหยุด
จะบอกให้หยุด
ฉันบอกให้หยุดโอเค
ไม่ใช่ส้มนะ
Increase
ไปค่อยๆค่อย
power
โอ้ยมันยากมาก
Use your rudders
กูไปแล้วอ้าว
55 knots.
ไม่ได้ว้าวอะไรเนี่ย
ไม่เหมือนรถยนต์
ทำไมล้อมันสะบัดอะไรขนาดนี้ โอ้
ไม่ได้ขึ้นแล้วไม่ได้ขึ้นแล้ว
ทำไมไม่ค่อยเห็นกระเทยเป็นนักบิน
Now gently
15
โอ้ย
เจลลี่นะเจลลี่นะ
นั่นนี่อะไรอ่ะใช่ยังไงใช่ยังไง
เออ
ว้าว ดิฟมาก
เดียวเลย
โตเกียวดิฟเลย
มันยากมากอ่ะ อีลองไม่รู้ว่าจะควบคุมล้อยังไงอะมันเอียงไปเอียงมาอยู่นั่นแหละ
ปีมาก
โอ้ย
ปีแบบ
สัตว์ดอกเอ้ยโอ้ย มันให้หยุดก่อนมันให้หยุด stop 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 I said stop
We're a bit too far down the runway.
Tell him to
Ow.
Let me move the plane back into
โอเคเอ้ย move กลับไปเลยค่ะ move กลับไปเลย move กลับไปเลยโอเค
All right, let's do this.
เลิศนั่นแหละอะไรให้กูเลยโอเค
Off as we
เร่งเครื่องเลยครับ
กรุณารัดเข็มขัดนะคะ และงดใช้ห้องน้
จับเครื่องชนตอนนี้คือแบบวืบเลยต้องวืบ
That'll pitch us up and set a good
เคยดึง
แล้วเชิดแล้ว
ำนิ่งอยู่นะ นิ่งอยู่นะ
จากหมายความว่าเชิด
เชิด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 อะรู้เปล่าเชิด
Focus on flying straight. Use your rudders to keep the runway heading of 210 degrees.
หมุนไปที่ 210
210อยู่ตรงไหนวะ
75 knots and
อ๋อต้องขึ้น 5,500ก่อนแป๊บนึง
Altitude of 5,500 feet in no time.
คือให้ Orange Object ขนาดกับไอ้ Horizon
Ah, 5,500 feet. A nice safe altitude for part two of our lesson.
ว้าย
Straight and level flight.
ต่อไปก็คือ landing
Landing ข้ามไปเลยไม่เอา
Our attitude.
อ๋อไม่ tutorial ค่ะ โอ้โห นี่ยังแค่ tutorial อยู่เลยเดี๋ยว
ไม่ได้ เดี๋ยวเราไม่ได้ใบประกาศ
Crash landing on you ไม่ดอกกูรู้เลย
My first instructor used to say the best part of flying is landing in one piece.
ใช่
The man was a terminal pessimist, but he wasn't wrong.
<laughs> สัตว์ สัตว์
Today, you're in charge of bringing us in for a safe landing. We've got clearance for a straight-in approach, so we don't have to complete the standard traffic pattern.
ช่วง landing รักษาความเร็วด้วยนะครับ โอเค
And I've already set us up in landing configuration
คือความเร็วสูงสุด
at 65 knots with 10 degrees of flaps and idle power.
ใช่ อะไรยังไงวะ ยากมาก
Keep your aim point on the runway threshold.
ลงจอด
When you're 10 feet above the runway,
มันจะช่วยต้าน
it's time to flare.
ไม่ต้อง
น่าจะเป็นไหมเนี่ยปีกเครื่องบิน
Shift your aim point to the end of the runway.
เบาเครื่อง
ขึ้นนิดนึง
Then, pull back slightly on the yoke to aim the nose just above it.
ความเร็วเกินระดับแล้ว120
Okay,
ว้าย ว้าย โอเคเอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้ landing ด้วยความเร็ว120
อ๋อไม่เห็นเลยไม่เห็นน้ำปัดอะไรเลย
But you'll also need to push forward and trim.
ทำไมมันเหมือนไม่ตรงเลยวะ
And maintain the same
ต้องลดความเร็วนะ รถ
อ๋อมันให้อะไรก่อนมันให้อะไรก่อนก่อนที่จะเข้า
พี่ต้อง
เจ๋ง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 เชิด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 รู้จักไหมคำว่าเชิด
ให้ตรงกับรันเวย์โอเคตรงแล้ว
ไป
ไม่แล้วไปเอาไปแล้ว
ไปไหนโอ้
Threshold. Shift your aim point to the end of the runway. Lightly on the yoke to aim the nose just above
เฮ้ยสวยอยู่
ตอนนี้80ตอนนี้80ตอนนี้80
Losing altitude.
เออเชิด
You should be able to start flaring the plane
รู้จัก ไหมคำว่าเชิด
ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง
now.
เอาตูดลง
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเอียง
Pull back โย pull back โย pull back โย
ว้ายลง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 กูจะลงกูจะ
บินออกไปแล้ว
ไปไหนไปไหนเข้าป่าไปจอดในป่าก็ได้อะโอ้ยลืมว่ามันต้องอะไรก่อนก็ยังว่าทำไมเครื่องบินมันดูไม่ตรงวะโอ้ย
ของเขายากจริงเนาะ
อี landing เนี่ยยากสุดละ
เออ
มันเลยขึ้น
Then pull back slightly on the yoke to aim the nose just above it.
แป๊บนึงนะ
เอ้ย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 
Keep pulling back slowly.
ไปไหลเลย
Let the plane settle onto the runway. Don't push it down.
คุณเบิร์ชวนได้เลยนะคะ
ไปดับเครื่อง
ทีนี้ดับเครื่องดับเครื่อง
มันเหมือนจะไม่แตะแล้ว
Now apply the brakes to slow us down and bring the plane to a stop.
แต่แบบลอยนิดๆเอ้ยไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เอาป้ายกด delete นะ
เย้
รอดตายแล้ว
โอ้
จะมาตายเพราะ tutorial ไม่ได้
ใช่
นี่ลำเล็กนะพี่
ใช่เก่งไหมล่ะไม่น่าเชื่อเลยนะ
แต่สภาพอากาศธรรมดา
ไปสมัครเครื่องบินแล้วสมัครนักบินแล้วอีดอก
Next day, it's outstanding.
ไปสมัครนักบินเลย
ถ้าลำใหญ่ไม่ตายพวกเราเลยนะ
โอ้ถ้าจะ
That's what we're here for, right?
ตายตั้งแต่ลงป่าเมื่อกี้แล้วแหละ
เย้เราไปบินเล่นก่อนสักหนึ่งทีไปไปไป
โอ้เข้าไป
วงแบบ
แล้วเราจะเป็นแอร์โฮสเตสได้ไง
โอ้เข้าไปใช่ใช่ใช่
ก็ปล่อยมัน auto แล้วก็เป็นแอร์ไปเดินเล่นบนเครื่อง
ใช่
แล้วก็ไปเสิร์ฟน้
ไม่เดินเล่นบนเครื่องไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่หมายถึงว่าตัวเรา
เราอยากไปไหนดีเราอยากไปไหนดีอุ้ยนี่ประเทศไทยนี่
สุวรรณภูมิจ้ะ
วัดภูวัดโพ
มันจะเริ่มบนฟ้าเลย
วัดภูอ่ะวัดภูคือที่ไหนวะ
เราเริ่ม
เราเริ่มจากที่นี่ไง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 โอเค recommend airport มีสุวรรณภูมิไหมคะ
มันก็พิมพ์ไทยไปเลยสุวรรณบูมีไปเลย
สะกดสิ
พิมพ์ BKK ได้ปะพิมพ์ BKK ได้ปะ
U B A R
นี่ไงสุวรรณภูมิอันวน
นี่ไงสุวรรณภูมิโอเค VTBS
ทำไม
สุวรรณภูมิ International โอเคเราจะออกจากสุวรรณภูมินะคะแล้วก็ไปดอนเมืองเหรอ
VTBS
บินทำไมบินทำไม
ไม่เอามีดอนเมืองปะมีดอนเมืองปะ
รถมันติดอ่ะ
นี่ใช่ไหม
บางกอกนี่นั่นแหละ
เออ VTVD อ่ะ
บินทำไม
มันต้องหัดมันต้องหัด
ทำไมกัน
รถมันติดในกรุงเทพ
ใช่รถมันติด ขอโทษจริงๆค่ะขอโทษจริงๆนะจ๊ะ
คนเขามีเงินเขาก็อยากแบบว่าบินแบบ
ขอโทษนะจ๊ะ
ประสบการณ์อยู่บนเครื่องไง
เวลาด้วยไหม
ระยะเวลาในการเดินทางกี่นาที
7 นาที7 นาที
โควิดละโควิดไปเที่ยว
ไปปรับ ช่วงเวลาได้ไหม
ขอโทษนะคะ
คนรวยๆอย่างเรา
อาหารไหมคะ
เครื่องบินเล็กไม่มีเสิร์ฟอาหาร
ไปต้องเสิร์ฟอาหารไหมคะ
บิน7 นาทีเสิร์ฟอาหาร
บิน7 นาทีมีอะไรให้กินบ้างคะ
บินไปภูเก็ตยังไม่ต้องเสิร์ฟอาหารแล้วที่7 นาทีต้องเสิร์ฟนะ
หิวไหม
เป็นขนมปังแล้วกันเนาะ
ไม่ให้กินข้าวมา
ง่าย
ยังไม่ทันแกะกล่องอาหารเลยปิดกล่องอาหารแล้ว
ว่ายังไม่ทันเดินมาเสิร์ฟเลยคือแบบว่า
ยังไม่ทันเข็นรถเข็นออกมาเลยด้วยซ้ำ
คือแบบว่า
แลนแล้ว
เธอลองนึกถึงสภาพคนที่เข็นรถเข็นออกมาขายก็คือเข็นแบบเร็วมากอะเอาอะไรไหมคะแล้วก็พรึดแล้วก็แบบ
ต้องเอาไปเก็บไงจะลงจอด
อีดอกแอร์อุตส่าห์สาธิตการใช้เข็มขัดอีดอกจบแล้ว
ยังไม่ทัน
เสร็จก็คือบินไปแล้วทุกทางแล้ว
อย่าลืม
ค่าเที่ยวบินกี่บาทเนี่ย
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วอันนี้ให้ co-pilot ขับนะเราลองดูกันสุวรรณภูมิ International ใครอ่ะก็กูนี่เฮ้ย
โยไฮเนสมากเลย
โยไฮเนสมากข้างหลังไม่มีใครเลยโอ๊ย
นี่ดอนเมืองเหรอ
ไม่ใช่พี่นี่สุวรรณภูมิค่ะ
โอ้ยเหมือนเลยอ่ะ
สุวรรณภูมิไปดอนเมืองค่ะพี่ก้อย
บินจากสุวรรณภูมิไปดอนเมืองเนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ผมติด
จะตก
เขาจะลงแล้วเหรอ
ไม่
อ๋อเขาเลี้ยวเขาเลี้ยว
เขาเพิ่ม speed ในการ
อุ้ยสวยมากดูดิ
สวยโอ้เหมือนตอนแบบเครื่องบินที่สุวรรณภูมิจริง
ใช่เหมือนจริงๆขอบคุณ100 ดาวค่ะ
อันนี้คือเข้าโค้งจะไป landing
ใช่เข้าโค้งจะไป landing ที่นู่นแล้ว
ไวเนาะ
แต่ landing แล้วเหรอ
ใช่
โอ้ยังไม่ทัน
นี่ขึ้นไปเหนือดาดฟ้าหรือยัง
ยังไม่ทันเคลียร์หูไม่หายอื้อเลยอ่ะยังไม่ทันเคลียร์หูเลยกลับมาอื้อใหม่อีกรอบแล้วว่าถึงสนามบินแล้วอีดอก
มองหาเจเลงให้ดีนะเห็นเจเลงแล้วก็คือใกล้ถึงดอนเมืองแล้ว
โอ้โค้งขนาดนี้ผู้โดยสาร
มากแต่คิดว่าน่าจะเป็นบางที่มากกว่า
landing
เตรียมตัว landing ค่ะ
เป็น landmark เลย
ผู้โดยสาร
ผู้โดยสารท่านกลับไป
อีกสักครู่เราจะนำท่านลงจอดท่าอากาศยาน
ไปไหนอ่ะ
ไม่ก็ต้องไปตีหัว
ตีโค้งพี่จะดิ่ง
ต้องไปตีเดี๋ยวแท็กซี่ไง เดี๋ยวแท็กซี่แล้วก็ landing ไง
นี่มึงเฮ้ยเลี้ยวไกลอยู่นะ
โค้งไกลอยู่นะ
เฮ้ย
ไกลมากเลยนะ
อุ้ยมีโฮปเวลด้วย
เพราะนางไอ้นี่ไง
มีโฮปเวลไหมอ่ะ
เร็วมาก
วิจารณ์คงยังไม่ได้
ขับเร็วมากนะ
ไม่แต่เราไม่ตีโค้งเลยอ่ะป้า
โอ้ความเร็ว240
7 นาทีกูเลยไปแล้ว
เฮ้ยเลยไปแล้วมึงไปไหนอ่ะ
พี่จอดป้ายด้วย
เฮ้ย
เลยป้ายเลย
พี่คะเลยป้ายแล้วค่ะพี่จอดด้วยค่ะ
เลยป้ายไปแล้วค่ะ
พี่หนูลงนู่นค่ะหนูลงสุวรรณภูมิเฮ้ยไม่ใช่หนูลงดอนเมืองหนูจะไปรังสิต
พี่จะบินไปเชียงใหม่แล้วล่ะ
ไปไหนเนี่ย
โอ้ยเนี่ยไปบางบัวทองแล้วนะ
โอ๊ย
เวสเกตแล้วนะ
โอ้จะมาบ้านฉันเหรอ
อ๋อเราต้อง landing เองอ๋อ
ไปละอ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
วกเลยทีนี้วกกลับ
วกขับอี co-pilot มันคุมอยู่อ่ะเนี่ย Control Alternate X เนี่ยไม่ได้แล้ว โอ้ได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 ้
แล้วคือบินกลางคืนเหรอ
เออตายละ
มึงกูว่านะง่ายสุดนะ
ดิ่งไปเลย
ไปเถอะบ้านใครบ้านใครขอโทษด้วยค่ะขอโทษนะคะ
จอด
จอดแล้วง่ายดีป่ะ
อันนี้คือวิธีจอด
ดอนเมืองไง
ใช่ดอนเมืองเนี่ย
ลงดิน
ยินดีต้อนรับสู่เจ้าแห่งยานยนต์
ใช่
เจเล้งกว่าละ
ข้างล่างหรือข้างล่าง
ข้างล่างไม่ได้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 จะชนแล้ว
แผนการข้างล่างไง
จะ โอ๊ตและ engine fire อ่ะมันไม่ได้เป็นยิงจรวดนะมันเป็นกระแจ้งเคลื่อนไฟไหม้อีดอกทอง
เอาเหรอไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห
จะยิงอย่างเดียว
ยิงจรวดอะไรอ่ะยิงจรวดจากเจ็ตอะไรอ่ะงง
GTA เวอร์ว้า